ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาจะเข้า QR code แล้วมันขึ้นโฆษณา มันอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ของฟรีบางทีมันไม่ฟรีจริงครับ แล้วก็คลิปนี้ผมบอกเลยเป็นคลิปที่มีประโยชน์มาก อันนี้ผมได้ไอเดียมาจากอาจารย์ผู้สอนที่ 9expert อีกท่านหนึ่งครับที่สอน Excel อาจารย์สุรเดชนะครับ ขึ้นรูปตรงนี้แล้วกันนะฮะโอเค ใน 3 2 1 เท่ากับครับผม image นะครับ แล้วผมก็ทำการเชื่อมกับข้อความนี้ผมกดโอเค ดังนั้นถ้าทุกคนได้ QR code แล้วเราสามารถทำการเปลี่ยนเขานะครับ เช่น เอามาทำการ create reference อันนี้ก็ดีนะ ตึงทุกคนจะได้รูปภาพที่ลอยอยู่ ล่องลอยอยากไปแปะตรงไหน แปะได้ ถ้าทุกคนอยากจะเซฟเป็น QR code โอ้คลิกขวา แล้วก็สามารถทำการเซฟเขาได้นะครับ ด้วยการคลิกขวาแล้วก็ save picture อยากเซฟเป็นรูป อันนี้ไปเซฟเอาเนาะนะครับ แล้วก็อาจจะทำ drop down list เพื่อให้เลือกง่ายๆ เลือกสั้นๆนะแล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนได้ URL แบบกลางอากาศ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 9Tricks9Works กับ 9expert training นะครับผมอาจารย์ชเวศจาก 9expert training นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเข้ามาเรียนรู้นะครับในช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะชวนทุกคนนะครับมาเรียนรู้เรื่องของเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้เราเรียกว่า QR code นะครับซึ่งย่อมาจาก Quick Response Code นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับที่แต่ก่อนมันมีบาร์โค้ดนะแต่ตอนนี้เราก็จะเห็นแต่ QR code ทั้งหมดนะครับซึ่งคำถามครับทุกคนเวลาที่ทุกคนจะต้องทำงานกับ QR code อยากสร้างเจ้าตัวนี้ทุกคนจะทำอย่างไรครับแน่นอนครับหลายคนอาจจะบอกว่าฉันก็ไปสร้างโดยการ generate นะครับโดยใช้ผ่านเว็บไซต์สินะครับแล้วทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับเวลาจะเข้า QR code แล้วมันขึ้นโฆษณามันอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนเคยเห็นไหมครับว่าไอ้ของฟรีบางทีมันไม่ฟรีจริงครับแต่ในวันนี้ครับผมจะชวนทุกคนมาสร้าง QR code แบบฟรีแบบเจ๋งแบบเร็ว โดยที่วันนี้ผมมี challenge นะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนแบบมาลองสร้างกัน challenge ของผมนะครับผมจะสร้าง QR code ภายใน 9 วินาทีนะครับไม่ใช่แค่ QR code เดียวนะครับผมมีหลายเป็น 10 QR code เลยที่ผมจะต้องสร้างให้เสร็จภายใน 9 วินาทีให้เข้ากับรายการ 9 Trick 9 Work กับ 9 Expert มาร่วมลุ้นกันนะว่าจะสำเร็จหรือไม่ QR code ที่ผมใส่มาเป็นรูปแบบนี้อันนี้โอ้โหเทคโนโลยีแบบนี้ insert รูปภาพมาใส่ธรรมดานะครับโอเคดังนั้นเดี๋ยวนี้มันเจ๋งขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็คลิปนี้ผมบอกเลยเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากอันนี้ผมได้ไอเดียมาจากอาจารย์ผู้สอนที่ 9expert อีกท่านหนึ่งครับที่สอน Excel แล้วก็โอ้โหเทคนิคแพรวๆมากอาจารย์สุรเดชนะครับขึ้นรูปตรงนี้แล้วกันนะฮะโอเค โอเค ผมขอเป็นตัวแทนนะฮะอาจารย์เข้ามาช่วยเผยแพร่นะครับว่าวิธีการในการที่เราจะทำการสร้างทำอย่างไรนะครับ ผมให้ทำการเอา URL ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคอร์สใหม่ของ 9expert ครับ โอเค ชื่อว่า Excel New Function เนาะอันนี้เราเป็น URL นะ ถ้าสมมติเราคลิกไปเราก็จะเปิด อันนี้คือหน้าของเว็บไซต์ของ 9expert ในคอร์สนั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำ QR code กันส่องแล้วต้องเห็นด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการครับคำสั่งที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ความสามารถของ Excel นะครับล้วนๆนะครับในการทำซึ่งถ้าทุกคนใช้ Microsoft Excel 365 อยู่แล้ว ทุกคนมีสูตรเจ๋งๆ อยู่สูตรหนึ่งครับ ที่จะช่วยในการสร้างรูปภาพได้นะครับจาก URL อันนี้คือ keyword สำคัญเลยครับ สูตรนั้นชื่อว่าสูตร image ครับทุกคนนะครับ โดยที่ถ้าผมอยากจะทำการสร้าง QR code นะครับ ผมจะต้องไปเอา URL นี้ครับ ไป generate โดยใช้ความสามารถเรื่องของ API นิดนึง ซึ่งผมให้ไว้ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ คลิปนี้ทุกคนต้องกดไลค์ Subscribe นะ ไม่กดไม่ได้นะครับนะ ดังนั้นต้องกดนะครับ แล้วก็อันนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีฟรีด้วยนะครับ วิธีการในการใช้ครับ ให้ใช้สูตรนะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าเวลาใช้งานเจ้าตัวนี้ครับผมเปิดเว็บของเขาให้ดูก่อน ทุกคนดูที่ URL ตรงนี้ครับ โอเค ชื่อว่า api.qrserver v1 นะครับ create qr code size ไซส์นี้ปรับได้นะครับ ผมเซตเป็น 300คูณ300 data เท่ากับ แล้วก็keyword สำคัญคือทุกคนนะครับสามารถใส่ที่อยู่ได้ เช่น ทุกคนครับ ถ้าผมใส่แบบนี้นะครับ http://www.9experttraining.com นะครับ ถ้าทุกคนผมใส่แบบนี้ใส่ URL ของเรามานะครับ URL ของทุกคนอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นเอกสารไฟล์ PDF ที่ทุกคนโยนไว้บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ทุกคนเมื่อทุกคนส่งเข้ามาแบบนี้ เขาจะทำการ generate ถ้าผมยิง QR code นะครับ โอเค ผมลองส่องที่ลิงก์ตรงนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะทำการพาผมไปที่เว็บไซต์ของ 9expert training เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ยิงนี่ ลองกดดูครับ ลองยิงดูครับนะดังนั้นถ้าทุกคนส่องแล้ว หลักการตรงนี้สำคัญเลยครับ ดังนั้นผมจะบอกว่า URL นี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ เดี๋ยวผมขอ copy ตรงส่วนด้านหน้านะ เอามาใช้ใน Excel ของผมครับ ผมเริ่มใช้สูตรนะครับ เท่ากับครับ แล้วก็ image นะครับ เปิดวงเล็บครับ แล้วก็เอาคำว่าประโยคเมื่อกี้ ผมเอามาใส่นะครับ ตรงนี้ต้องกด paste everything นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมครับ แล้วก็เชื่อมกับเจ้าเซลล์ด้านบนนะครับ ซึ่งถ้าสมมติผม enter ครับ ผมจะได้ QR code เจ๋งๆ ลองส่องดูครับ ไปเว็บเดิมครับ เห็นมุมมองในการสร้าง QR code หรือยังครับ ว่ามันไม่ยากและเจ๋งและสุดๆเลยครับทุกคน ดังนั้นมาดู challenge ผมครับ ในคลิปนี้ผมจะสร้าง QR code นะครับจาก URL ของหลักสูตรของ 9expert ครับ น้องก็ขอ
อาจารย์ครับผมต้องการ QR code
QR code ครับ ทุกคนมาลองดูนะครับ ดังนั้นหลักการก็คือเราจะใช้สูตรนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มนะครับ ใน 3 2 1 เท่ากับครับผม image นะครับ แล้วผมก็ทำการเชื่อมกับข้อความนี้ ผมกดโอเค ผมเชื่อมเจ้าตัวนี้ แล้วก็ copy สูตรนั้นลงมาด้วยการ double click ครับ ตึงนะได้ อ่ะนี่คือ 9 วินาทีกับ 10 URL ดังนั้นถ้าทุกคนได้ QR code แล้วทำอะไรต่อทุกคน ทุกคนสามารถทำการ copy เจ้าตัวนี้นะครับ ด้วยการคลิกขวานะ อันนี้ผมขอย่อกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้ทุกคนสามารถคลิกขวา แล้วก็ทำการเลือกสิ่งที่เรียกว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนเขานะครับ เช่น เอามาทำการ create reference อันนี้ก็ดีนะ ตึ้งทุกคนจะได้รูปภาพที่ลอยอยู่ ล่องลอยอยากไปแปะตรงไหน แปะได้ แต่มันเป็นการลิงก์กับเซลล์นะทุกคน รูปภาพใน 365 เนี่ยผมบอกเลยมันเจ๋งนะ เพราะว่ามันลิงก์กับเจ้าเซลล์ได้นะครับ โอเค ดังนั้นนี่คือล่องลอยกลางอากาศได้ ถ้าทุกคนอยากจะเซฟเป็น QR code โอ้ คลิกขวา แล้วก็สามารถทำการเซฟเขาได้นะครับ ด้วยการคลิกขวาแล้วก็ save picture อยากเซฟเป็นรูป อันนี้ไปเซฟเอาเนาะ QR code อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น QR code อันนี้แหละครับที่เป็น QR code ที่เราจะสามารถใช้งานได้แบบฟรีนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองทำเป็น use case ให้ทุกคนเห็นภาพขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟล์นี้ทุกคนครับ ไฟล์นี้ผมมีตัวอย่าง แล้วผมให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ดูใน description นะครับนะโหลดแล้วกดไลค์หรือยังครับ โอเค subscribe หรือยังครับ sub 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 นะฮะ โอเค แล้วก็ไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอมาลองทำเวิร์กช็อปให้ทุกคนเห็นภาพอีก ตอนนี้ผมมีคอร์สอันนี้ที่ต่างนะครับ อันนี้คือคอร์สของ 9expert ส่วนหนึ่งเนาะ โอเค ตอนนี้เรามีสอนเรื่อง AI Automation นะครับ สร้าง AI Agent ด้วย Make นะครับ ด้วย AI Builder นะครับ หรือว่าใช้ Excel ในเรื่องของ Advanced หรือว่า New Function คอร์สนี้ที่ยังอยู่ในคอร์ส New Function นะครับ สูตรเทคนิค โอ้โห แพรวๆอันนี้อีก ใครสนใจ อันนี้ก็มาติดตามกันได้นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเวิร์กช็อป นี่คือ Data ทุกคนมองเจ้านี่ครับ คือ Data เดี๋ยวขอใส่หัวตรงนี้นิดนึง QR code เนาะ ในเจ้าตัวตรงนี้ครับ ผมอยากจะทำเป็น Database แล้วก็ผมอยากจะ generate เจ้า QR code แบบ Auto อันนี้เป็นไอเดียนะ เวลาการใช้งานครับ Sheet Workshop ครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น drop down นะครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า data validation นะครับ ด้วยการไปที่ป้าย data นะครับ data validation ผมสร้างเขาเป็น list นะครับ list ของผมเป็น source ผมขออนุญาตแบบง่ายๆเนาะตั้งแต่ A2 นะครับ Control Shift ลงนะ ผมกดโอเค ผมได้ drop down ตัวนี้มานะนี่คือ drop down ของแต่ละ course นะครับ คราวนี้ถ้าผมได้เจ้าตัวนี้แล้ว ขอใส่สีเล็กน้อยนะ นี่คือ ในรายการตรงนี้ผมอยากเอารหัสและโชว์ชื่อทำไงฮะทุกคนทำยังไงครับ FC 9expert ต้องตอบได้นะครับโอเค สูตรที่เราจะใช้ได้หลากหลายเทคนิคมาก XLOOKUP VLOOKUP ดูแถวๆนี้ได้นะครับโอเค ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลอง XLOOKUP กันนิดนึงนะครับ ผมเท่ากับนะครับ XLOOKUP เนาะ เจ้าตัวนี้คือ story เดิมนะ ผมจิ้มเจ้าตัวนี้ แล้วผมก็เอามันไปหาที่ ในตาราง cost นะครับ ในคอลัมน์ A นะครับ ผมอยากได้คอลัมน์ B นะครับ ผมปิดวงเล็บผม enter นะครับ นี่คือ cost ของผมเนาะ ดังนั้นนี่คือในหลักสูตรตรงนี้ครับ โอเค พอผมได้แบบนี้มาแล้ว โอเค ผมก็สามารถทำการ copy แล้วผมอาจจะทำการไปใส่สูตรนะครับ เพื่อเอามาแปะที่ในส่วนตรงนี้ได้เนาะว่าผมอยากจะหาในคอลัมน์ถัดมานะครับ duration คือคอลัมน์ C ถึง C ผม enter นะครับอันนี้ใช้เวลา 2 วัน 2 day นะ 2 วัน ดังนั้นคราวนี้ครับ โอเค ทุกคนมาดูที่ตรง QR code ขอทำโชว์ให้ดู 2 เทคนิคครับ ในกรณีที่ทุกคนมี QR code อยู่แล้ว ผมจะบอกว่าทุกคนสามารถทำการ XLOOKUP ไปยังคอลัมน์ที่เป็นรูปภาพได้เลย เรา lookup รูปภาพได้แล้วทุกคน อันนี้เจ๋งสุดๆนะครับ ดังนั้นผมสามารถทำการ XLOOKUP นะครับ โดยเอารหัสแล้วกันเนาะ โอเค ไปหาในคอลัมน์ A ครับ แล้วก็ return เป็น QR code enter ครับ โอเค ทุกคนจะได้ QR code ออกมานะ แล้วก็ถ้าผมเปลี่ยนข้อมูลทุกคน ผมสามารถตึ้ง นะ ตึ้ง ทุกคนลองยิง QR code เหล่านี้ดูได้เลยครับ โอเคอ่ะ Excel new function ตึ้ง ส่วนตัวสุดท้ายครับที่เดี๋ยวเราอยากลองให้ทุกคนลองฝึกลองทำกันนะครับ ก็คือในกรณีที่ทุกคนเป็น URL แต่ไฟล์ทุกคนต้องเป็น URL นะ เพราะว่า QR code มันลิงก์ไปที่เว็บไซต์ แต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้โหลดเป็น PDF เลยทุกคนนะ ดังนั้นถ้าเราจะโหลดเป็น PDF ครับ ผมจะทำการ look up นะครับ ในคอลัมน์นี้ ถ้าทุกคนไปดูในคอลัมน์ course ของผมนะครับ ในคอลัมน์ course URL ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นไฟล์ PDF นะทุกคนนะ ซึ่งอันนี้ URL ผมยาวมากเลยนะ อันนี้จากเว็บไซต์จริง อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ให้ทุกคนได้ลองฝึกได้ลองทำกันนะครับ ใน QR code ตรงนี้ครับ ผมจะทำการใส่แต่ว่าสูตรที่ผมจะใช้คือเท่ากับนะครับ แล้วฟังก์ชันที่เราจะใช้คือฟังก์ชันชื่อว่า image ดึงรูปนะครับ แต่เวลารูปนั้นทุกคนก็จะต้องลิงก์กับ URL นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับ โอเค API นี้มาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแปะ เข้ามาก่อนเนาะ เจ้าตัวนี้เนาะว่าซึ่งถ้าเสร็จแล้วทุกคนอาจจะต้องแบบ เอ้ย ต้องกดยืนยันนิดนึงนะครับ โอเค ผมทำการใส่เจ้าตัวนี้เข้ามาเนาะ แล้วก็ จุดสำคัญก็คือทุกคนจะต้องมาเชื่อมครับ เชื่อมกับอะไร เชื่อมกับการได้ URL ของลิงก์นั้นมานะครับ ซึ่งผมจะต้องไปทำการ XLOOKUP โอเค ผมก็ทำการ XLOOKUP นะครับ โดยที่ผมจะ XLOOKUP โดยเอารหัส ไปหาที่คอลัมน์ รหัสครับ แล้วก็แสดงผลเป็น course outline URL ครับ ผมปิดวงเล็บของ XLOOKUP และผมปิดวงเล็บของ image นะส่วนตรงนี้จะซ้อนกันนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าผมได้แล้วนี่คือเจ้าตัวนี้นะ นี่ดูสูตรผมอีกหนึ่งทีครับ สูตรนี้ขอขยับมานิดนึงเนาะดังนั้นเจ้าตัวบนตรงนี้คือการไป call API นะครับจาก QR server นะครับ แล้วก็ผมจะมาทำการเชื่อมกับการ XLOOKUP ตรงนี้เนาะดังนั้นผมก็จะได้แบบนี้แล้ว ทุกคนครับ test ลองส่องครับ อันนี้ผมลิงก์ไปที่ไฟล์ PDF เนาะของ course Power BI นะ โอเค ทุกคนครับ กดปุ๊บ อ่ะ นี่คือ Excel New Function นะครับ เขาก็จะทำการโชว์ PDF ของไฟล์นั้นมา เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนครับ เช่น ผมขอเปลี่ยนไปเป็นอย่างเช่น Power BI ครับ ตึ้ง โอเค ผมขอส่องอีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้น URL ก็จะทำการเปลี่ยนอัตโนมัติแบบนี้เลย เห็นไหมครับนะดังนั้นนี่คือ URL ของไฟล์ PDF นะทุกคน ดังนั้นในการลิงก์ในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะใช้สรุปนะครับ ก็คือเราใช้ฟังก์ชัน image ร่วมกับ XLOOKUP นะครับ แล้วก็อาจจะทำ drop down list เพื่อให้เลือกง่ายๆ เลือกสั้นๆนะแล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนได้ URL แบบกลางอากาศ แต่ตรงนี้ทุกคนต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่ามันเป็นการ call API ความเจ๋งคือฟรี ความเจ๋งคือเสถียร อยากเซฟเป็นรูปภาพคลิกขวาแล้วก็เอาไฟล์นั้นไป reference หรือว่า create reference หรือว่าเอาไปลอยกลางอากาศแบบนี้ก็ได้นะ ทุกคนสามารถลอยกลางอากาศ เช่นอาจารย์ผมไม่ได้อยากอยู่ในช่องอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับนะดังนั้นนี่คือรูปภาพท้ายสุดเอาไปเซฟได้นะครับในคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็มีโอกาสอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกมา ใครชมแล้วกดไลค์คอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าชอบเนื้อหานี้หรือไม่นะครับ ทุกคนครับจากข้อมูลผู้เข้าชม YouTube ของเรานะครับ เรามีคนเข้ามาชมเว็บจำนวนมากเลยครับ โดยส่วนใหญ่เลยครับ ยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe กันเลยครับนะครับ ดังนั้นผมและทีมงานอยากได้กำลังใจครับทุกคนด้วยการกด Subscribe สั้นๆ ง่ายๆนะครับ เพื่อให้ช่องเราได้เติบโตขึ้นนะครับ แล้วถ้าช่องเราเติบโตขึ้น ผมสามารถที่จะไปชวนนะครับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้มีexpert นะครับระดับใหญ่ๆขึ้นนะครับมาในช่องของเราได้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าหยุดเรียนรู้ครับทุกคน